สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจตุรนต์ชี้ แปด ปีรัฐประหาร ห้าเจ็ด ยิ่งนานวันมรดกบาป ยิ่งชัดเจน จตุรนต์ฉายแสง อดีตรองนายกรัฐมนตรีได้ออกมาแสดงความคิดเห็นในวาระครบรอบ แปด ปี การก่อรัฐประหารโดยคสช.ว่า แปด ปีรัฐประหารยิ่งนานความเสียหายยิ่งปรากฏชัด แต่จะแก้ไขอย่างไง นอกจากการวางระบบโครงสร้างที่ไม่เป็นประชาธิปไตย โดยที่มีกลไกปกป้องคุ้มครองตัวเองให้มีภูมิต้านทานต่อการเปลี่ยนแปลงแล้ว คสช.ยังได้ทิ้งมรดกบาปไว้ให้กับสังคมไทยที่เห็นได้ชัดมาก ขึ้นทุกทีก็คือการที่คสช.ออกคำสั่งนับร้อยนับพันคำสั่ง และการที่สนช.ออกกฎหมายนับร้อยร้อยฉบับ ด้วยกระบวนการการออกกฎหมายที่ไม่ชอบธรรม และมีเนื้อหาที่ล้าหลังขัดขวางการแก้ไขปัญหาพัฒนาประเทศในด้านต่างๆ ใน สองถึงสาม ปีมานี้ไม่ว่าสังคมไทยจะแตะไปที่ปัญหาไหนก็พบว่าระบอบเผด็จการคสช.ได้ทิ้งปัญหาไว้มากกว่าที่เคยคิดกันเช่น ระบบของตำรวจที่ว่าต้องปฏิรูปกลับล้าหลังลงไปอีก การกระจายอำนาจสู่ประชาชนในท้องถิ่นถอยหลังไปไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี จากคำสั่งคสช.และระเบียบต่างๆ ระบบโครงสร้างในการบริหารจัดการการศึกษาก็เสียหายด้วยคำสั่งคสช.และกำลังจะทำให้ล้าหลังลงไปอีกด้วยกฎหมายที่กำลังพิจารณากันอยู่ การประมงของไทยเสียหายมหาศาลอย่างต่อเนื่องและยากต่อการแก้ไขเนื่องจากเกี่ยวข้องกับคำสั่งและกฎหมายเป็นร้อยๆเรื่อง การดูแลป่าถูกวางระบบไว้ด้วยแผนยุทธศาสตร์คำสั่งและกฎหมายต่างๆทำให้แยกประชาชนออกจากป่าและทำให้พื้นที่ป่าของประเทศมีจำนวนลดน้อยลง ระบบที่ดูแลแรงงานข้ามชาติถูกวางไว้ในทางที่เป็นปัญหาอุปสรรคต่อการประกอบ ประกอบการของภาคเอกชนและต่อครอบครัวที่ต้องอาศัยแรงงานข้ามชาติ แต่ระบบนี้กลับเอื้อประโยชน์ให้กับผู้มีอำนาจหน้าที่รับผิดชอบมากกว่า การบริหารราชการและของประเทศเรานั้นข้าราชการแต่ละหน่วยงานต่างก็ถือกฎหมายคนละหลายฉบับอยู่ในมือ เมื่อกฎหมายจำนวนมากเป็นปัญหาก็จำเป็นต้องแก้กฎหมาย แต่การแก้กฎหมายนั้นในรัฐสภาตามกติกาที่เป็นอยู่ไม่มีทางสะสางปัญหาที่ถูกสร้างไว้อย่างซับซ้อนยุ่งเหยิงได้ทันการเลย คสช.และสนช.ออกกฎหมายกองพะเนิน ทึนทึกในชั่วพริบตา แต่ในสมัยประชุมหนึ่งหนึ่ง รัฐสภาออกกฎหมายไม่กี่ฉบับ ซึ่งก็ไม่แน่ด้วยว่าจะเป็นกฎหมายที่เป็นประโยชน์หรือไม่ด้วย ในขณะที่โลกกำลังเผชิญกับวิกฤตในหลายๆด้าน แต่ละประเทศต้องปรับตัวและเพิ่มความสามารถในการแข่งขัน ประเทศไทยอยู่ท้ายแถวในการฟื้นฟูเศรษฐกิจและในการพัฒนาประเทศอีกหลายด้าน กฎกติกาที่คณะรัฐประหารเมื่อ แปด ปีก่อนนั้นวางไว้เพื่อรักษาอำนาจไว้ในมือของตนเองและพวกพ้องกำลังเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการแก้ไขปัญหาและการพัฒนาประเทศ ประเทศไทยจะหลุดพ้นจากวิกฤตที่มีแนวโน้มจะยืดเยื้อนี้ได้ ผู้รักประชาธิปไตยทั้งหลายคงต้องช่วยกันสื่อสารทำความเข้าใจให้กับผู้ที่ได้รับความเสียหายจากวิกฤตทั้งหลาย มองเห็นความจำเป็นที่ต้องร่วมมือกับประชาชนเปลี่ยนแปลงกฎหมายกฎกติกาเสียใหม่ ให้เอื้อต่อการแก้ไขปัญหาและการพัฒนาประเทศ ความคืบหน้าสาธิตรำลึก แปด ปีรัฐประหาร ซัดคนออกมาขอโทษที่หนุนกปปส.ดัดจริต ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหกห้า นายสาธิตวงศ์หนองเตย สสจังหวัดตรัง พรรคประชาธิปัตย์ อดีตแกนนำกปปส.คณะกรรมการประชาชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปประเทศให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบ อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข กล่าวถึงเหตุการณ์ครบรอบ แปด ปีรัฐประหาร ยี่สิบสอง พฤษภาว่า เหตุการณ์ตอนนั้นมีความซับซ้อน แต่ยืนยันว่าการออกมาต่อสู้ในฐานะกปปส.นั้นเป็นการต่อสู้ที่ถูกต้อง เพราะปัญหาในตอนนั้นมีหลายเรื่อง การที่ไปโทษรัฐประหารทำให้ประเทศเสียหายนั้น ไม่เคยมองตัวเองชี้หน้าโทษแต่คนอื่น ส่วนกรณีที่คนออกมาขอโทษที่เคยไปร่วมชุมนุมกับกปปส.ตอนนั้น ตนมองว่าดัดจริต เพราะคุณน่ะออกไปต่อสู้ด้วยสติสามัญสำนึกว่าคุณทำเพื่ออะไร และถ้าคุณออกมาโดยรู้ว่าทำเพื่อบ้านเมือง เพราะมีการออกกฎหมายนิรโทษกรรม ล้างคนผิดมาพูดทีหลังว่าขายตัว ขายจิตวิญญาณ โยนความผิดให้กับกปปส.เป็นการโยนบาป ส่วนการรัฐประหารที่ประกาศว่าต้องปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งนั้น รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีปัญหาคือมีตัวบทที่แนวคิดเจตนารมณ์หลายอย่างเปลี่ยนแปลงไป เช่น กฎกติกาของนักการเมืองมีความเข้มงวดมากขึ้น เฉพาะเรื่องการปราบทุจริตปราบโกง ตนก็ไม่คิดว่าจะมีการรัฐประหารเกิดขึ้น แค่คิดว่าหากคนออกมาหลายคน รัฐบาลรักษาการในตอนนั้น รัฐบาลคงลาออกไปเองแล้ว ความคืบหน้า สสเพื่อไทยเตือนเอ๋ปารีณาให้หยุด หลังร้องกกต.เอาผิด ปมหาเสียงช่วยผู้สมัครสก จากกรณีที่นางสาวปารีณาไกรคุปต์อดีตสสจังหวัดราชบุรีเขตสามพรรคพลังประชารัฐยื่นร้องกกต.ให้ดำเนินคดีกับนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิช โฆษกพรรคเพื่อไทยและสสกรุงเทพมหานครเขตสิบแปดพรรคเพื่อไทยและผู้สมัครสกเขตสายไหม ผิดกฎหมายเลือกตั้งหลังปรากฏคลิปวิดีโอช่วยหาเสียงให้ผู้สมัครสกเขตสายไหม เมื่อ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชโฆษกพรรคเพื่อไทยและสสกรุงเทพมหานครเขตสิบแปดพรรคเพื่อไทยได้โพสต์ข้อความ ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ถึงกรณีดังกล่าวว่าสืบเนื่องจากเมื่อ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พรรคเพื่อไทยได้จัดกิจกรรมกรุงเทพมั่งคั่งขึ้นณพรรคเพื่อไทยมีสมาชิกพรรคร่วมงานและในวันนั้นได้มีภาพวิดีโอการสนทนาระหว่างดิฉันกับทีมสกเขตสายไหมเกี่ยวกับการให้กำลังใจในการทำงานและส่งต่อกันในโซเชียลเน็ตเวิร์ก วันนี้มีอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านหนึ่งได้ยื่นเรื่อง ต่อกกต.กล่าวหาดิฉันว่าทำผิดกฎหมายเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตรา สามสิบสี่ ดิฉันจึงขอชี้แจงว่าเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนที่คณะกรรมการการเลือกตั้งจะประกาศให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพมหานครและผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก่อนประกาศผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำท้องถิ่นกรุงเทพ วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งตามมาตรา หนึ่งสี่สอง บทเฉพาะกาลประกอบมาตรา หกสิบสี่ วงเล็บ สาม พรบเลือกตั้งท้องถิ่น การหาเสียงเลือกตั้งอันเนื่องมาจากตำแหน่งว่างอันไม่ใช่เหตุครบวาระหรือครบอายุ ให้นับตั้งแต่วันที่ตำแหน่งว่างคือวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองห้าหกห้า ซึ่งเป็นวันหลัง จากเกิดเหตุการณ์และดิฉันไม่ได้เป็นผู้ผลิตคลิปหรือมีส่วนรู้เห็นในการส่งต่อคลิปดังกล่าวตามที่ถูกกล่าวหา ดิฉันจึงขอเตือนผู้ร้องที่เป็นอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านนั้นว่าหากผู้ร้องทราบถึงข้อเท็จจริงดังนี้แล้วให้หยุดการกระทำแต่ถ้ายังไม่หยุดการกระทำ อันทำให้ประชาชนเกิดความเข้าใจผิดจะถือว่าจงใจให้เกิดความเสียหายต่อผู้อื่นโดยเจตนา ความคืบหน้าล่าสุดยิ่งลักษณ์โพสต์ แปด ปีรัฐประหารปลุกฝ่ายประชาธิปไตยร่วมมือเอาอำนาจรัฐคืน เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่า พรุ่งนี้จะเป็นวันที่รัฐบาลดิฉันถูกยึดอำนาจไปแล้ว แปด ปี สำหรับบางคนดูเหมือนจะนาน แต่ความทรงจำช่วงนั้นยังคงชัดเจนทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการออกมาประท้วงให้ยุบสภา ผ่านการชัตดาวน์กรุงเทพมหานคร ปิดกั้นการทำงานของหน่วยงานราชการ แม้ดิฉันได้คืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชน แต่ก็มีการขัดขวางการเลือกตั้ง เพื่อไม่ให้กลไกประชาธิปไตยทำงาน เพื่อทำให้บ้านเมืองเกิดสุญญากาศทางการเมือง ถึงทางตันเป็นเหตุให้นำไปสู่การรัฐประหาร ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดิฉันจำได้ดี ภาพที่หัวหน้าคณะรัฐประหารได้ออกโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจ เพื่อประกาศยึดอำนาจพร้อมกับบอกว่ารัฐบาลทำบ้านเมืองเสียหายจึงยึดอำนาจและจะคืนความสุขให้กับคนไทยโดยเร็ว แปด ปีผ่านไปหากคณะรัฐประหารสามารถบริหารประเทศให้มีความมั่งคั่ง ภาพจำเมื่อ แปด ปีก่อนคงจะเลือนลางลงไปหรือไม่มีใครนึกถึง แต่วันนี้ภาพนั้นกลับชัดเจนเด่นมากขึ้น เพราะบุคคลที่ยึดอำนาจไม่สามารถทำตามที่สัญญาไว้ได้ ดิฉันหวังว่าในอนาคตอันใกล้ไม่ว่าการเลือกตั้งครั้งไหนฝ่ายประชาธิปไตยจะร่วมมือกันอย่างแข็งขัน เพื่อได้อำนาจรัฐกลับมาบริหารประเทศโดยเร็ว เพื่อสร้างโอกาสให้กับคนไทยทั้งประเทศค่ะ